โดยในการอัปเดตประจำสัปดาห์นี้นะครับจะเป็นการเริ่มต้นของกิจกรรม Harvest Event ประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเพื่อนๆซึ่งทันทีที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตในกิจกรรม Harvest Event ก็จะเริ่มต้นขึ้นในทันที ซึ่งในกิจกรรม Harvest Event ในปีนี้นะครับเพื่อนๆก็จะมีการนำมินิเกมเก่าๆนะครับกลับมาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญก็คือจะมีการเพิ่ม skin ตัวละครนะครับแล้วก็ plushie ตัวใหม่ที่มีชื่อว่า Blaze Bean นะครับจะมีความสามารถก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถอัปเกรดรังได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและนอกจากนี้เนี่ยยังมีการเพิ่มตัวละครใหม่ที่เป็นตัวละครของกิจกรรม Harvest Event ที่มีชื่อว่า Hayrhinozh นะครับซึ่งเจ้า Hayrhinozh เนี่ยก็จะเป็น creature นะที่อัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Harvest Event ใน week นี้เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งรูปร่างหน้าตาของเจ้า Hayrhinozh เนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีลักษณะรูปร่างนะครับเพื่อนๆคล้ายคลึงกับกระทิงขนาดใหญ่ แต่ชื่อของมันเนี่ยนะครับมีคำว่า rhino หรือว่าแรดผสมอยู่ด้วยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสรุปแล้วมันคือตัวอะไรกันแน่แต่ถ้าดูจากรูปร่างของมันแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นกระทิงนั่นแหละนะครับซึ่งดูจากรูปร่างของเจ้า Hayrhinozh แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็น creature ที่มีขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่โตมากๆเลยนะครับโดยวิธีการในการได้รับเนี่ยเราก็สามารถทำตามเงื่อนไขของกิจกรรม Harvest Event ในปีนี้เพื่อรับเจ้า Hayrhinozh ได้เลยนะครับซึ่งกิจกรรม Harvest Event ในปีนี้นะครับจะจัดขึ้น สอง สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคมนั่นเองนะครับเพื่อนๆและสำหรับใครที่อยากได้ creature เท่ๆเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ที่ Pxlz Dragon Shop X หรือกดที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ